น้องเนาะ
โดย
โอ้อันทางนอกเนี่ยเนาะ
โดยสบายดี
สบายดีทางนี้นะเด้อสบายด
โดยสบายดี
ี
โอ้เฮาก็ได้เข้า
เจ้า
สบายดีเด้อ
มา ฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่นบ่ว่าซั่นเนาะเฮาก็จะได้ถามชื่อ
โดย
โดย
ถามเสียงเพิ่นซะก่อนเนาะ
แม่นบ่าวคำไผเอ้ย
โดย
ว่าเพิ่นชื่อจังใดเด้ว่าซั่นเนาะ
โดย สื่อสี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเบิดสู่หม่องสู่บอนบ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศลาวประเทศไทย และก็ต่างประเทศนำเด้อเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวคำไพคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทางบ่าวคำไพก็ได้เดินทางมาก็ถือว่าไกลเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้มาหาทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็คือทางน้องเพิ่นได้เกิดศพอุบัติเหตุเนาะแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวคำไพก็ได้มา อัปเดตเรื่องราวของน้องเพิ่นเพิ่มเติมอีกพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเนาะ จังไดก็ตามพี่น้องเอ้ยเพื่อบ่เป็นการชักช้าเสียเวลาเพิ่มเติมกับทางบ่าวไพก็สิได้เข้าไปโอ้ไปล้ม ถามข่าวทางน้องเพิ่นเพิ่มเติมอีกก่อนพี่น้องเอ้ยก็ส่วนพี่เจ้าน้องเฮาหรือว่าส่วน FC หลายๆท่านเข้าไปโอ้ไปล้มทางน้องเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ
น้องเนาะ
โดย
โอ้อันทางนอกเนี่ยเนาะ
โดยสบายดี
สบายดีทางนี้นะเด้อสบายด
โดยสบายดี
ี
โอ้เฮาก็ได้เข้า
เจ้า
สบายดีเด้อ
มา ฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่นบ่ว่าซั่นเนาะเฮาก็จะได้ถามชื่อ
โดย
โดย
ถามเสียงเพิ่นซะก่อนเนาะ
แม่นบ่าวคำไผเอ้ย
โดย
ว่าเพิ่นชื่อจังใดเด้ว่าซั่นเนาะ
โดย สื่อสีไว
โอ
โอ้สีไวพี่น้อง
้
โดย
เอ้ยโอ้
อายุเท่าไหร่ล่ะ
อายุ31ปี
อายุ 31
อยู่
31
ปีเนาะพี่
โดย
โอ
น้องเอ้ย้
ก็แปลว่ายังเป็นน้องเฮาอยู่เนาะบ่าวคำไผเอ้ย
แมน
แต่ว่าเมื่อก่อนเนาะเฮาก็ได้เห็นคลิปทาง หลายคู่หลายคนเนาะมาถ่ายทำทางน้องว่าทางน้องเป็นหยังเนาะเมื่อก่อนน่ะ
แมน
น้องอันถืออันนั้นอุบัติเหตุทางรถจักร
โอ
อ๋
้
โดย
อ
อุบัติเหตุเนาะ
เพราะว่าโดยไปซื้อเครื่องมาขายเด็กน้อยนักเรียนแล้วรถน่ะไปตำหมา
อื
รถไปตามมา
โดยหมาคือตายกับหม่องเลย
ม
โอ้เจ้าก็พารถล้ม
แม่นค่ะรถล้มแบบว่าตำหมาเขาหมามันแล่นตัดหน้ารถหั้นนะ
โอ้ โอ
โอ
โดย
้
้
แล้วก็แบบว่า หลังจากหันมาแล้วก็ย่างก็บ่ได้หั้นนะหลังจากที่ว่าอุบัติเหตุทางรถมาแล้ว
ขาหักบ่หรือว่าจั่งใด
โดย
ขาน่ะบ่ได้หักไปกวดแล้วแหละบัดนี้ไปถ่ายรังสงรังสีอิหยังก็ถ่ายมาแล้ว
อ๋อ
โอ
แต่ว่า
้
เพิ่นว่าบ่มีหยังหักแต่ว่าลักษณะที่น้องเป็นนะน้องไปคลินิกลาวเวียด
อือๆๆ โดย
แล้วเพิ่นว่าว่าย้านเอ็นไขว้หน้าหัวเข่านี่ขาด
อ๋อ้
โอ
ก็คือย่างแบบคือคนขาต่ำขาสูงหั้นนะ
จังซั่นเนาะ
โดย
เวลาน้องเดินเดี๋ยวนี้ได้สาเหตุจังได๋ไปนี่
ใช้ไม้กันเท้าในไม้
โอ
โอ
กันเท้า
้เอามาเท่า
้เพิ่นได้ใ
โดย
เออ
โดยโดย
ช้ไม้กันเท้าอันนี้บ่
แม่นก็สิใช้ไม้กัน้เท้าแล้วก็ย่าง
โอ
โอ
ต้องได้ใช้ไม้นี่พ้ยุงไปว่าซั่นซะเนาะ
โดย แม่นเพราะว่าไม้นี่เพิ่นก็เอาให้หั้นนะ
อื
มีคนเอาให้มาต่ออันนี้ก็
ม
โอ
ก็คือทาง้น้องเป็นนี่ดนนะบ่
ได้เกือบ7เดือนแล้วจ้ะ
โอ้ได้เกือบ7 เดือนเนี่ยเนาะ
โดย
แต่ว่าตอนนี้ทางน้องได้ไปกวดอยู่บ่
ไปกวดหลายรอบแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็ลักษณะก็คือเว้ามาว่าย้านเอ็นไขว้หน้าขาดเพิ่นว่าอยากให้ไปกวดแบบว่าเอ็นโดยเฉพาะหั้นนะ
โอ
แต่ถ่ายรังสีหรือถ่ายหยังแล้วมันบ่เห็นมีความแตกต่างที่ว่ามันหักหรือมันหยังมันบ่ได้หักหั้นนะ
้
เพิ่นก็แนะนำว่าให้ขึ้นเวียงว่าซี้หั้นนะไปกวดเบิ่งเพิ่นว่าย้านว่าเอ็นไขว้หน้าขาดแท้เพิ่นว่าซี้นะ
อ๋อ
โอ
แต่บ่รู้ว่าขาดน้อยหรือขาดหลายเพิ่นว่า
้ เนาะ
แล้วน้องก็ถามคร่าวๆว่าถ้าเอ็นไขว้หน้าขาดแหละค่ารักษาเท่าใดว่าซี้นะเพิ่นบอกว่า40-50 ล้านว่าซี้นะ
โอ้ 40-50 ล้าน
อ๋อตัวเนาะ
โดยน้องก็เลยแบบ
โอ้
บ่
เป็นจำนวนเงินก็หลายเติบ
สามารถไปต่อได้หั้นนะ
โอ
แบ้บเกี่ยวกับว่าเงินคำก็บ่หลวงบ่หลายว่าซี้
เนาะ
โดยในลูกสบายดีไหมลูกโดย
โอ้ลูกบ่นี่ สบายด
ป้าก่อน
จ้าสบายดี
ี
โอ้สบายดีเด้
เด้ อลูกสาวกก
หากเลิกโรงเรียน
อหลานน้อยเอ้ย
บ่นี่
ลูกสาวคนที่สอง
คนที่สองแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งเอื้อยทั้งน้องนี่มีลูกกันจักคนเนาะ
โดย ลูกสามคน
ลูกสามคน
โดย
ยิงนี่จักคนน่ะยิง
ผู้หญิงสองชายหนึ่ง
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เธอเบิ่งลูกหน่อยเด้อ
<laughs>
เพิ่นแล่นไปแล่นมาย้านรถ
เนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าเงิน50ล้านนี่ก็แต่ว่าคำเฉลี่ยเป็นเงินบาทก็หลายหมื่นเติบเนาะว่ากับไผเนาะ
แม่น
โดย
ก็ทางน้องเพิ่นก็บ่มีความสามารถบ่บัดนี้
โดยบ่มีความสามารถแรงอันตอนรถล้มลงก็ยืมเงินยืมคำมา
โอ้
ใช้จ่ายแล้วก็ มันก็เบิดไปแล้วหั้นนะ
เนาะ
สิ่งของขายไปมันก็เบิดแล้ว
ยังเป็นหนี้เพิ่นอยู่ตอนนี้
แม่นก็เป็นตอนนี้ก็กู้ยืมเงินเพิ่นก็ ยังมีอยู่
โอ้ หนักห่วงพอสมควรเนาะบ่าวกับไผเนาะ
แม่น
แต่ว่าทางผัวนี่ไปเฮ็ดเวียกหยังแต่ละมื้อคุมื้อนี้
ก็เฮ็ดเวียกทั่วไปไผจ้างหยังเพิ่นก็เฮ็ดว่าซี้หั้นนะพอได้มาเยียวยาครอบครัวนี่แหละ ว่าแต่ข้อยรถล้มลงไปข้อยก็หาสิมาขายเครื่อง <laughs> ขายเครื่องนักเรียนเด็กน้อยนักเรียนก็คือรู้หั้นแหละ
โดย
อ๋อ
เนาะขนมนำเด็กน้อยหั้นนะ
ถือว่าหากะเปิดบ่หั้นร้านกะ
โดยหาสิขายเพราะว่าอันนี้ก็เช่าเพิ่นเด้
อ๋อ
เช่าขออยู่นำเพิ่นว่าซี้
โอ้ข้อยนึกว่าดินเจ้าได้นี่นะ
บ่
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นโดย
เช่ามาขาย
โดยขออยู่ขอขายนำเพิ่น
พอได้ โอ้พอได้เงินได้คำเนาะ
โดยพอได้ซื้อกระต้มขนมให้ลูก
อืม
เวลาเจ้านั่งวันนี้ก็ปวดอยู่บ่
ซื้อหยัง
ปวดมันสิออกร้อน
อ๋อ
ถ้านั่งหลายๆก็ออกร้อน ไปไสก็ได้ใช้ไม้คันบ่ใช้ไม้ก็ย่างก็มันอยากล้มว่าซี้นะ
โดยเนาะ
ไปซื้อเครื่องซื้อของได้ซะบัดนี้
ซื้อเครื่องซื้อของก็อันมีคนมาส่งให้แล้วก็ให้ค่าส่งเพิ่นว่าซี้นะ
ไป อ๋อ โดย
เพราะว่าไปเองก็บ่ค่อยสะดวกไปเองก็
แม่น
ไปซื้ออยู่ซิโนพู้นบ่เครื่องของอะ
แม่นเพราะว่าน้องสิโทรให้คนมาส่งเขาไกลไปไกลมาแต่ละมื้อละนี้เด้เพิ่นลงตลาด
อ๋อ โดยๆโอ
เพิ่นก็สิซื้อมาให้
้ เสียงเพลง
เรื่องมากะโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เรื่องการใช้จ่ายก็หนักพอสมควรพี่น้องเนาะถ้าว่าทาง FC ท่านใดเนาะได้ยินเรื่องราวถ้าว่าอยากอีดูตนสงสารเพิ่นว่าซั่นเนาะ
แม่น แม่น
เจ้า
โดย
ว่าแล้ว
ทางเฮาด้วยความยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ
โดย โดยสาธุแหล้วแบบขอให้แบบ FC หรือผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่แบบเมตตาเนาะคิดเห็นหั้นนะถ้า
เพราะว่าทาง เจ้าพี่น้องเอ้ย โดย
โดย
บ่หลวงบ่หลายก็ขอสักกินหืดกินยาหั้นนะพอได้ปูน
โดยโอ
อืมพอได้
ปัวสาธุแหล้วคันว่า
้
ไปต่ออยู่คือต่อยา
โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นโดย
เนาะ เออ
บ่หลวงบ่หลายก็คือรู้แหล้วลูกก็สามคนข้อยก็ได้
โดยเนาะ
เพราะว่าผู้น้อยก็มีแต่2 ปีปลายหนึ่ง ก็ลำบากอยู่ช่วงนี้ก็ได้
โดย
ๆโดยโดย
แข้งขาก็มาเป็นแบบนี้
โอ้
หาเงินหาคำก็คือรู้หั้นแหละทั้งกินยาแหน่ทั้งลูกแหน่
เนาะ
ทั้งส่งลูกเรียนแหน่เนาะ
แม่นลูกเรียนนี่ได้ลูกอะ บางมื้อก็เอาขนมไปขายอยู่โรงเรียนลูกอะ
อืม อ๋อ
อืม
ไปขายเด้ลูกสบายดีบ่นำเพิ่นน่ะ
สบายด
สบายดีี
นะ
โอ้เฮียนห้องใดละ
ชื่อจั่งใดลูก
เรียนห้องป.2
อ๋อ
เขียนชื่อเป็นบ่
เป็น
โอ้เก่งหลายเด้อเฮียนเก่ง
เจ้าซื้อหยังบอกเพิ่น
ชื่อหยังน้อ
ชื่อวาลิสา
วาริสา
ซื้อแท้จ้ะบ่ซื้อหลิ้นจะได้ลูก
ชื่อหลินชื่อปามี่
ๆชื่อ
อ
โดย
ปามี่
โดื
ม
โอ
ย
โอ้
้พี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นก็น่ารักพี่น้อง
น้องปามี่เนาะชื่อดินเพิ่นน่ะ
เป็น
เอ้ยเนาะ
เป็นผู้กกบ่ผู้นี้น่ะ
เจ้า
ผู้ที่สอง
ผู้ที่สองโอ้
โดยผู้กกก็ไปโรงเรียน
โดยโดยโดย
อืม
น้องปามี่
ไปโรงเรียนมื้อนี้แหละแม่เอาเงินให้จักพันละมื้อนี้นะ
เอาให้5,000
อื
5,000 กุ้มบ่
ม
ซื้อกินซื้อหยังกินซื้อจาม
ชื่อจาก
ชื่อจาม
ชื่อจากน้าแม่
โอ้ชื่อนะแม่เฮ้ย
เออชื่อแม่โอ้ดีดีเด้อ
สื่อจามน้ำแม่เจ้าของอีก
<laughs> เงิน เงินจะได้หมุนเวียนอยู่ในครอบครัว
จ่าย
จะได้หมุนเวียนไปหมุนเวียนมา
เราเออ
เนาะ
โดย
เนาะเพิ่นนี่เออ
พี่น้องเอ้ยเนาะ บนอื่นก็บ่ซื้อมาซื้อนะแม่บ่
โอ
โด้ย
โอ้พี่น้อง
เนาะ
มันบ่แซ่บสามห้องแม่เฮา
โอ
เอ้อ
บ่แซ่บซ้ำของแม่บ่ สุดยอดสุดยอด พี่น้อง
เอาเครื่องไปขายอยู่โรงเรียนนั่นเอาหยังแหน่ไปขายนะลูก
บางเทื่อก็เอาขนม
อ๋อ
เจ้าหันบ่เอาไปขายนะ
โดย
โดย
โอ
อ๋อได้เงิน้มาแล้วเอามาให้แม่บ่
โดย
โอ
เจ้าจะ
ขายให้
้
ให้แม่เป็นอะไรก็
แม่ อยากให้แม่เซาเร็วๆอยากให้แม่หาย
อยากให้แม่หายย่างเป็นได้จ้ะ
อยากให้แม่ย่างปกติคือหมู่คนอื่น
โอ
โอ้
ย้เนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยโดย
โอ
ทั้งน้อง้เพิ่นก็
น้องๆเพิ่นกะ
แม่
อยากให้แม่ดีให้อยากให้แม่เศร้าอยากให้แม่หายไวๆเนาะ
อืม
โดย
เจ้าไปวัดแล้วเจ้าไปขอหยังก็
อืม
แต่ขอให้แม่แข็งเซา ขอให้แม่เซาแม่คืนกลับคือเดิม
อืม
ให้แม่เป็นคือเก่าคือเดิม
โอ้เพิ่นไปขอพร
ไปขอพรอยู่วัดบ่ลูก
แม่ นะ
โดย
อ๋อ
อยากให้แม่ย่างมาเป็นคือเก่าเพิ่นว่า
อืม
พอได้เลี้ยงลูกบ่
โดย
โดย
หาเงินเลี้ยง
อืม
ลูก แล้วก็เลี้ยงแม่
อ๋อ
แพงแม่ที่สุดเนาะ
โดย
โอ้คือเพิ่นไปซื้อก็บ่ได้ซื้อของผู้อื่นไว้ซื้อของ
อืม
แม่
แม่
อา
<laughs> น่ารักน่ารัก
โดย
<laughs> สุดยอดพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เจ้า ครอบครัวเพิ่นเป็นครอบครัวที่ว่าอบอุ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
การหาเงินหาคำก็สมควรแต่ว่า คาดบ่ถึงเนาะ
โดย
พี่น้อง
มันแฮงเฮาบ่ถึงว่าซั่นซะเพราะว่ามัน4-50
โดย
ล้านมันก็หลายเติบเนาะสำหรับที่ว่า
แม่น
ไปมาบ่ได้ว่าซี้นะถ้าไปมาได้มันก็ถ้าผู้ไปนั่นมันก็สิว่าบ่หนักแต่สำหรับน้องก็ว่าหนักอยู่ใดส่ำนี้
โดย
แม่น
โดย เพราะว่าแข้งขาเราก็เป็นแบบนี้ไปทำงานอยู่ไสหมู่ก็บ่เอา
แม่น
แม่นเนาะ
โดย พอได้แต่ค้าขายไปซี้แหละพอได้กินแต่ละมื้อ
ค้าขายก็เรื่องสะดวกก็บ่อยากปานใดเนาะ
ขนม แม่นเพราะว่าใดๆก็จ้างหมู่เบิดทุกอย่างหั้นนะ
อ๋อ
กำไรก็บ่หลวงบ่หลายแบบไปจ้างหมู่เนาะคันไปก็ไปบ่ได้ คันลงตลาดก็เพื่อสิย่างกลับมาอีกก็
แม่นๆ
ผู้ดีเพลพู้นแหล้วเพื่อมาขายอีก
ซื้อเครื่องซื้อของหิ้วหนักหิ้วหยังอีกเนาะ
โดย
อืม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ซุมเจ้าก็ได้
ปีนี้แหละบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าตอนที่น้องเป็นแล้วรถล้มพอดีตอนช่วงที่น้องอุบัติเหตุพอ้ดี
โอ เนาะเลยบ่ได้เฮ็ด
แม่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดปีนี้
ข้าวนี่แม่นว่าได้ซื้อกินแล้วบัดเนาะ
โดยได้ซื้อหั้นแหละ
ปาโต ได้
หนักหน่วงเติบเพราะว่าซื้อข้าวมันก็แพงอยู่นี่เนาะ
เนาะ
แม่นเขา
แพงซ้ำสอบหนึ่งนี่ต่ำสุด700,000แล้วเนาะ
แม่นเดี๋ยวนี้มันแพงมันหยังก็ได้ เฮ็ดแนวใดเนาะมันเป็นช่วงที่ว่ารถล้มพอดีตอนที่ว่าเพิ่นตกกะหั้นนะ
โอ้
เลยว่าเฮ็ดบ่ได้
โอ้ถือว่าอันนั้น รถล้มมานี่หากันล้มหม้องนั้นนี่หม้องหนึ่งนี่บ่
แม่นเพราะว่าตอนที่ว่าเริ่มสิมาเฮ็ดร้านแล้วกู้เงินเพิ่นกู้เงิน15
อ๋อ
ล้านเด้ที่ว่า
อืมๆโอ
มาเฮ็ดร้านนี้ตั้งใจก็คือสิมาค้ามาขายในร้านนี้
้
แต่ว่ารถล้มลงก่อนก็บ่ยังบ่ได้เฮ็ดก็หาสิมาเปิดนี้
ยังบ่ได้เฮ็ดยังบ่ได้กันยังบ่ได้ขายฮอดอันขึ้น
แม่น
อันกู้เงิน15ล้านนั่นก็แปลว่าทางน้องนี่เป็นหนี้เพิ่นนั่นเด้ตอนนี้เนาะ
มาขายเครื่องซ้ำ
แม่นก็เป็นตอนนี้ก็ยังผ่อน
โอ
ทีแรกนี่
้
ที่ดอกเพิ่นหั้นแหละ
เพิ่นกู้เงินว่าสิ
มา
มา
มาค้าขาย
ค้าขาย
แม่น
พอดีซ้ำแล้วกู้มาปัวตัวเองเนาะ
ปัวตัวเองก็ทันได้ปัวซ้ำเพราะว่ามาปลูกร้านนี่ก็พอดีเบิดเลย
อ๋อ
พอดีเบิดอะเด้เนาะ
โดยพอดีเบิดน้องก็เหลือเงินดำล้านก็ไปหาหมอก็บ่พอซ้ำนะ
อืม
โอ
ก็ไปกู้มานำเอื้อยนำน้องมาไปหาหมอต่อ
้ โดยเนาะ
โดย
บัดนี้ก็ทางน้องก็ได้ ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ขอวอน
โดย
FC
โดย
ทั้งผู้ใหญ่ใจดี และกับผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ
โดย
ถ้าว่าเห็นคลิปของพวกเฮาทีมงาน ทั้งบ่าวใต้ทั้งบ่าวลาทั้งบ่าวกำไพบ่าวสุกบ้านเฮาแล้ว ถ้าว่าเนาะอยากฝากเงินมาช่วยเหลือทางน้องทางเฮาจะเป็นสะพานบุญให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เจ้า
โดย
โดย
ทางทีมงานเราก็ยินดีเนาะที่
โดยเนาะ จ้า
แม่น
เป็นสะพานบุญให้
เงียบแท้ว่าคำไพ่กับนอนนอนละบ่
เนาะ เป็นจังไดล่ะบ่าวกำไพ
ปากบ่ออกเลยข้อย
ปากบ่ออกโอ
เออ
โดย
้พี่น้องเอ้ย บ่ซ้ำน้องน้อยเฮาซ้ำว่าซั่นเด้
แม่น
เอาจานเอ็นไปขายอยู่โรงเรียนพี่น้องเนาะ
ถามได้ได้เพิ่นเด้อ โดย ใส่อะไรก็บอกเพิ่นเด้อ
ใส่
อ่ะขอวอนผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดได้ใด
ขอวอนผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งดู
อา
นกมือขึ้นลูก ให้ผู้ใหญ่
ขอให้ผู้ใหญ่ตาดี
ใจดี
เว้าใหม่เว้าใหม่ดูนะ
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดี
ลูกหล่ะ
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดี เห็นช่องตรงนี้ก็กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
ช่วยเหลือ
โดย
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือแม่
ช่วยเหลือแม่ข้อยหน่อยเด้อ
อื
เลย
มเนาะ
พี่น้องเอ้ย
ทางน้องเพิ่นก็
นะ
เลย
น่าฮักอยู่พี่น้องเอ้ย
อ่า
เนาะ
เนาะ
เจ้า เป็นจังไดล่ะทีมงานเฮา
อ่ะ
เนาะก็ได้อบรมนำเพิ่นหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะก็พอฮู้เรื่องราวของเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ
โดย เนาะ
เจ้า
เจ้าก็จะให้เพิ่นไปขายเครื่องขายของว่าซั่นเนาะขายจามเอ็น
โดย อ่า
พี่น้องเนาะ
หาข้าวหาน้ำสู่ลูกกินก่อนได้มันเนาะ
แม
เลย
มันก็ต่อนนี้ก็เพิ่นเลิกโรงเรียนมาตอนเที่ยงแล้ว
น แม่นเที่ยงพอดีเนาะทางเฮาก็จะอำลาพระจากเพิ่นกลับบ้านซะก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อน้องล่ะ
สบายด
สบายดี
สบายดี
สบาย
ี
สบายดี
เนาะสบาย
ดีทั้ง
เด้อ
ดี